เมนูแจ่วกุ้งจ่อม วัตถุดิบการทำแจ่วกุ้งจ่อมประกอบด้วย กุ้งจ่อม หอมแดง กระเทียมจีน พริกเขียว พริกแดง มะเขือเทศ ผงชูรส จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ วิธีการทำ นำพริกสดหอมและกระเทียม ลงไปคั่วในกระทะให้สุกพอดีพอดี นำมะเขือเทศสดลงไปคั่วให้พอดี คั่วเสร็จแล้ว จะปั่นหรือตำก็ได้ นำพริกสดหอมกระเทียมที่คั่วแล้วไปปั่น จากนั้นเทวัตถุดิบที่คั่วปั่นแล้วลงไปในกุ้งจ่อม คนให้เข้ากัน เป็นอันเสร็จพร้อมรับประทาน